ข้อ 19 นะครับ บอกว่าแผนภูมิวงกลมเนี่ยแสดงรายจ่ายของเดือนมกราคมพนักงานคนหนึ่งที่ได้รับเงินเดือน 11,000 บาทนะครับ ก็มีค่าอื่นๆ ค่าอาหาร ค่าเช่าบ้านฝากธนาคาร ค่ารถโดยสาร ค่าเสื้อผ้านะครับ คำถามถามว่า รายจ่ายค่าเสื้อผ้าน้อยกว่าค่าอาหาร คิดเป็นเงินกี่บาท ค่าเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนค่าเสื้อผ้า 5% นะ แล้วก็ค่าอาหาร 25% เพราะฉะนั้นมากกว่ากันเท่าไหร่ ค่าอาหาร นะครับ มากกว่าค่าเสื้อผ้า คิดเป็น ค่าเสื้อผ้านี้ 25% ค่า อาหารโทษค่าอาหารนี้ 25% แล้วค่าเสื้อผ้า 5% นะครับก็เป็น 25 ลบ 5 ก็เท่ากับ 20% แปลว่ามันต่างกันอยู่ 20% เห็นไหมแต่ 20% เนี่ยเขาไม่ต้องการหน่วยเปอร์เซ็นต์คำถามต้องการเป็นบาทนะครับก็แปลงเปอร์เซ็นต์ให้เป็นบาท 20% ก็คิดเป็นเท่าไหร่ 20 ส่วน 100 คูณด้วยทั้งหมดก็คือ 11,000 นะครับ 11,000 ก็ คูณอันนี้ 0 0 ตัดไปตัดไป ก็เป็นเท่าไหร่ 2,200 นะครับ บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าค่าเสื้อผ้าเนี่ยน้อยกว่าค่าอาหารอยู่ 2,200 บาทก็ตอบตัวเลือกที่ 1 นั่นเอง